เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ หลัง หวยออกไปเมื่อวานนะครับ เรามาตามต่อนะครับหลักกิโลจอมปลวกนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ภาพนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ ท่านจะเห็นว่าหลักกิโลจอมปลวกนะครับ ก็ ยัง
หนึ่งแปดอีกแล้ว
หลังหวยออกครับได้อะไรครับ
หนึ่งแปดอีกแล้ว
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
อ่า
ดูใกล้ๆให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะฮะ เป็นเลขอ๋อหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดอีกแล้วครับ อืม
โมเออนี่จัดถาดให้โกน
อ่า
จับตรงไหน
นี่ดัดได้
แล้วก็จับตรงนั้นนะเนาะ
อืม เออนี่ อืม
โต๊ะผมอะไรเออ
อันนี้ถูกถูกถูกเลขบอกครับเฮ้ยคุณพี่
อืม
ถูกถูกเลขอะไรครับ
ถูกสามตัวหน้าค่ะ
สามตัวหน้า
ห้าใบค่ะ
ห้าใบเลขเลขอะไรสามตัวหน้าครับ
เจ็ดหนึ่งสองค่ะ
เจ็ดหนึ่งสอง
ค่ะ
โอ้นี่นะ ห้าใบเลยเนาะ
จ้ะ
ห้าใบ
อืม
ดึงโกนแล้วก็
นี่ครับถูก
หนึ่งสองห้าใบ
ถวายยายก็ไปมัดเนาะ
เจ็ดหนึ่งสองห้าใบนะครับลอตเตอรี่
ดะใจนะ
นะครับ
อ่ะเก็บเบิกเนาะ
อืม
เออเออ
คุณเอ่อคุณพี่ซื้อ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 จากที่ไหนครับเนี่ย
ก็ที่สีขอค่ะ
ตรงนี้
ซื้อสีขอบ่
จ้ะ
โอ้ห้าใบนี่นะ
จ้ะ
อ๋อไปขึ้นเงินยังโอ้นี่ยังครับนี่ยังนะ
ยังค่ะ
ยังเลยเออโชว์โชว์เออ
ครับนี่เนี่ยนะท่านผู้ชม โชว์หน่อยครับนี่เนี่ยนี่นะฮะ
เออห้าใบเขานี่
ท่านผู้ชมห้าใบ
นางฟ้า
นางฟ้าไหนไหนขอดูชัดๆหน่อยครับ
เอามา
เออ
เลขหน้านะครับท่านผู้ชมเจ็ดหนึ่งสองนะครับ
ยืนตรงนี้ยืนยืนข้างๆเออข้างๆรูปข้างๆรูปจะได้เห็นจะเห็นชุดเขาด้วย
นี่นะครับเจ็ดหนึ่งสองนะครับห้าใบ
อ่
เออจะเห็นชุด
นะครับ
า
นางฟ้าด้วย
อืม
อืม
นี่นะ
ตอนนี้มาจองอย่างตุกีเมตัวหรือไปไปกินกันบุคคลเนาะ อืม
ป้าไม่ใช่เลขทูป
จ้ะ เออเออจะมาเลย
ไปบนมือใส่ปัจจัยช้ำเหรอ
บางทีเทเด็กต้องซื้อเออเออ
เต้บอก
อนมองเนี่ยเตหนาวว่ามอง เอออ่ะ
สมุนมารอเนอะจำ
โอ้ห้าใบอ่าเจ็ดหนึ่งสองใช่ไหม
จ้ะ
ลอตเตอรี่ เลขหน้าสามตัว
จ้ะ
โอ้เนี่ยนะครับห้าใบนะครับเจ็ดหนึ่งสอง
นี่แหละเนาะ นางฟ้าได้เนาะ
สาธุ สาธุ ผู้ที่ถูกหวยนะครับสามตัวหน้า
หลานได้ถูก ถูกรางวัลแล้วก็บนว่าจะจะมอบผ้าสีให้ผ้าเจ็ดสีให้นะคะขอให้แม่นางฟ้ารับรู้ด้วยเถอะ ตอนนี้เขาก็มาตามที่เขาบนไว้แล้วค่ะ
ถูกหวยนะครับบนไว้มามา
เจ้ารับแอเด้อนางฟ้า
ผูกผ้าเจ็ดสีให้นางฟ้า
เออรับเอานะคะนางฟ้าทั้งสามพระองค์เนาะ
นะครับแสงมณีนะครับ
ทั้งสามพระองค์
เออปู่ฤาษีองค์หนึ่ง ปู่ฤาษีองค์หนึ่ง
ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ให้ลูกหลาน มีโชคมีลาภต่อไปนะคะลูกหลานขอโชคขอลาภต่อไป
ลาภต่อไปนะเจ้าค่ะ ทำมาค้าขายขอให้เจริญรุ่งเรือง
เออ
แล้วอาจารย์แล้วอาจารย์ถูกหวยเนี่ยกี่ใบเนี่ย
หนึ่งร้อยบาทใต้ดิน
หนึ่งร้อยบาทเลขอะไร
เป็ดเป็ด
แปดแปด
จ้ะ
โอ้หนึ่งร้อยแปดแปด
เข้าใจบาทห้าสิบ
โอ้เขาจ่ายครึ่งหนึ่งเนาะ
ก็ได้ครึ่งหนึ่งไง
ได้ครึ่งหนึ่งโอ้อาจารย์ก็ถูกหวยสาธุสาธุเอ
ได้ได้ทุน ได้ทุน เออจ้ะ
อ
ได้ทุกคนเลยตรงที่อยู่ตรงนี้จ้ะ
ได้ทุกคนเลยโชค ทุกหมู่บ้านเลยเนี่ย
ทุกหมู่บ้านเลย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้จะพามาดูหลักกิโลนะครับหลังวันหวยออกนะครับเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูหลักกิโลชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็มีนะครับท่านที่โชคดีนะครับมา จุดธูปนะครับเสี่ยงทายนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับหลักกิโลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักกิโลนะครับเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆนะครับหลักกิโลก็มีนะครับ เลขแปดนะครับเลขแปด เลขแปดนะครับเลขแปดตรงนี้แปดตรงนี้ก็แปดนะครับท่านใดที่จับเวียนดีๆก็ จะถูกนะครับแปดแปดนะครับส่วนข้างบนก็เป็น สองสองหกนะครับสองสองหก นะฮะงวดที่แล้วนะครับ อ่างวดที่แล้วงวดก่อนนะครับสองแปดหกนะครับสองแปดหก และงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าสองสองหกสองหกเนี่ยนะครับหกกับเก้านะเป็นตัวเดียวกันนะครับกลับหัวมาก็จะเป็นเก้าสองนะครับซึ่งมีคนถูกไปเยอะแยะนะฮะ ฝั่งนู้นก็เป็นเลขเจ็ดนะครับฝั่งนู้นเป็นเลขเจ็ดนะครับ อาจารย์นะครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆนะผมได้ไปกราบอาจารย์โอภาโสนะครับท่านผู้ชมจะเล่าให้ฟังนะครับ อาจารย์โอภาโสซึ่งไปกับคุณโจ้นะครับวันนั้นนะครับ ผมนะครับยอดนะครับไปกับคุณโจ้ไปกราบอาจารย์โอภาโสนะครับที่ขอนแก่นนะฮะ อาจารย์โอภาโสเนี่ย ผมก็ได้ไปกราบขอเป็นลูกศิษย์ท่านนะครับขอเป็นลูกศิษย์ท่านพร้อมท่านผู้ชมนะครับ ทราบไหมว่านะครับอาจารย์โอภาโสเนี่ยท่าน อายุแปดสิบแปดปีนะครับอายุท่านนะแปดสิบแปดปีนะครับหลักกิโลก็ มีเลขแปดแปดซึ่งเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆนะฮะพูดแล้วผมยังขนลุกนะฮะนางฟ้าแสงมณีเนี่ย ได้มาสถิตอยู่ตรงนี้นะครับ อบอกบุญ พ่อแม่พี่น้องบอกบุญชาวบ้านแถวนี้นะครับให้ถูกหวยรวยเบอร์กัน หลายท่านหลายคนนะฮะ นี่นะครับก็ ให้ทุกท่านทุกคนนะครับตั้งจิตอธิษฐานตั้งจิตให้มั่นทำมันทำบุญ ทำกุศลนะครับ สร้าง บุญกุศลนะครับ ท่านจะสัมผัสแล้วก็จะโชคดีบนหลักกิโลนางฟ้าแสงมณีนี่นะครับ ก็คลิปนี้จัดทำขึ้นนะครับเดี๋ยวขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พลานามัยแข็งแรงจิตใจ
ว่าเดิมมา
งดงามนะครับมันทำบุญ สร้างกุศลเข้าวัดเข้าวา ตั้งสมาธินะครับนั่งสมาธินะครับและท่านจะโชคดี สัมผัส เลขหลักกิโล ในคราวต่อๆไปสำหรับวันนี้ทรัพย์อีสานลาไปก่อนสวัสดีครับ